โอลิฟ
เหนือ เหนือ
ไปไหนธนินปล่อยโอลิฟเดี๋ยวนี้นะปล่อย
ปล่อย เหนือเหนือ
ไป ไปโอลิฟ
เหนือ
เดินไปโอลิฟ โอลิฟ
ไปเดินไป
เหนือ
ธนิน แกหนีไม่รอดหรอก ปล่อยโอลิฟซะ
ถ้าฉันไม่รอด โอลิฟก็ไม่รอด
ธนิน ใจเย็นนะ มีอะไรค่อยๆคุยกัน
เดี๋ยวคนของฉันก็จะเข้ามาแล้ว คนที่ไม่น่ารอด น่าจะเป็นแกนะเว้ย
จ้าไปด้านนู้น
ครับผู้กอง
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปดูข้างใน
ครับผม
แกด้วย
และระหว่างที่ฉันรอเนี่ย ฉันก็จะทำแบบนี้
โอลิฟลบ โอลิฟ โอลิฟเป็นไรไหม
ไม่
คุณเปิดเซฟได้ไหม
เปิดได้ แต่อิทธิพลเอาของไปแล้วอะ
โอลิฟลบ
มีทางเข้าแบบที่ฝ่ายบอกจริงๆด้วย ตามผมมา
<laughs> พวกแกไม่รอดหรอก ออกมา แล้วฉันจะไว้ชีวิต เฮ้ย
คุณพ่อ
ไปช่วยผู้กองกัน ผู้กอง
ครับผู้กองผมไปก่อน
ไป
<laughs>
BUGABOOINTER